อันนี้ก็คือจะเป็นบัตรสื่อของปี 2017 และปี 2018 นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2เกือบตี 3แล้ว แต่ว่าคือนอนไม่หลับ จริงๆ วันนี้มีกิจกรรมที่ต้องทำหลายอย่างเลย มีธุระหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบว่า เคลียร์งานนะครับ เคลียร์เอกสาร เคลียร์นู่นเคลียร์นี่อะไร แล้วก็มีความกังวลน่ะนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยทำให้นอนไม่หลับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อมันไม่หลับเนี่ยแทนที่เราจะเปิด YouTube ดูอะไรไปเรื่อยๆ เสียเวลาเปล่าๆเลยมานั่ง อัด vlog ดีกว่าครับมาคุยกันดีกว่าเนาะสำหรับประเด็นในวันนี้ที่อยากจะแชร์นะว่าดิวเนี่ยเคยทำหน้าที่เป็น press เป็นสื่อมวลชนนะครับในการเข้าไปติดตามรายงานข่าวการประกวด MissUniverse นะครับหรือว่านางงามจักรวาลปี 2017 แล้วก็ 2018 2017 จัดที่ลาสเวกัสนะครับปีนั้นเป็นปีมาริยา แล้ว 2018 จัดที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานคร คือปีของน้องนิ้งนั่นเอง ก็ได้ไป cover ถึง 2 ปีนะครับ แล้วก็เวลาที่เราไปเป็นสื่อเนี่ยนะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ขอโชว์บัตรสื่อก่อน อันนี้คือหน้าตาบัตรสื่อนะครับ อันนี้คือบัตรสื่อปี 2017 อันนี้คือบัตรสื่อปี 2018 ได้เข้าไปทำหน้าที่สื่อมวลชนในการประกวด MissUniverse ทั้ง 2 ปีเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนว่าการที่เราจะเข้าไป cover ในกองของ MissUniverse ได้เนี่ยเราต้องสมัครเข้าไป เราก็ต้องสมัครผ่านขั้นตอนยื่นเอกสารต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องยืนยัน confirm ว่าเรามาจากสื่อไหนประเทศอะไร เรามาจาก media อะไรนะครับ แล้วเราก็นั่นแหละสมัครเข้าไป ถ้า approve เราก็คือไป register ที่กองประกวดนะครับที่โรงแรมที่เขาจัดการแข่งขัน แล้วเราก็จะได้บัตรสื่อ แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้การเป็นสื่อมวลชนในการ cover MissUniverse มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าเราสามารถใกล้ชิดกับนางงามที่เข้าแข่งขันได้มากกว่าคนอื่นนั่นเอง ถ้าเกิดสมมติบินไปดูในฐานะคนดูในฐานะกองเชียร์เนี่ย อย่างที่ประเทศไทยเนี่ย จัดเป็นเจ้าภาพเนี่ยเมื่อปี 2018 ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ปะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเข้าหานางงาม อาจจะมีโอกาสได้เข้าไปเซลฟี่ได้เข้าไปอะไรแต่เราจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยแต่การที่เราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเราเป็น press เนี่ยเป็น official press ของกอง MissUniverse เนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราสามารถเนี่ยเข้าไปตามติดนางงาม เข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปพูดคุยอะไรได้มากกว่า โดยเฉพาะมันจะมีอยู่อีเวนต์หนึ่ง ที่เขาเรียกว่า press junket press junket เนี่ยจะเป็นอีเวนท์ที่ว่านางงามทุกๆคนจะต้องเข้ามาให้สื่อมวลชนสัมภาษณ์ในห้องนะครับเขาจะทยอยลงมา สมมติมี 90 คนก็จะทยอยปล่อยลงมาทีละ 10 คน 10 คน 10 คนจนครบ 90 คน ทีนี้ ดิวเองก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์แคทริโอนาเกรย์ด้วยนะครับในรอบ Press Junket ซึ่งตอนนั้นเธอยังไม่ได้ตำแหน่งนางงามจักรวาล แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่ประเทศไทยเธอก็เป็นผู้ชนะในปี 2018 ถูกปะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าเป็นบุญมากเลยที่ฉันได้สัมภาษณ์ MissUniverse ครั้งหนึ่งในชีวิต อีกคนที่ได้สัมภาษณ์ก็คือปี 2017 เดมี่ลีเนลพีเตอร์สคนที่ก็ได้สัมภาษณ์นะครับปี 2017 ตอนที่เขามาเมืองไทยนั่นแหละ สรุปคือได้คุยกับนางงามจักรวาล 2 คนแล้วนะ คือเดมี่แล้วก็แคทแคทตอนที่คุยเนี่ยยังไม่ได้รางวัล ทีนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปที่ได้สัมภาษณ์แคทริโอนาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดไปด้วย เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองพูดว่าอะไรบ้างตอนนั้น พร้อมนะครับ ลุย
Hello.
สวัสดีค่ะ
Yeah. If you were to be MissUniverse, what would be your advocacy?
I actually have two, which revolve mainly around education. I work a lot with HIV and AIDS as a volunteer and as a spokesperson, because in the Philippines it is a really big issue. So I would love to share what I know and hopefully encourage people to get tested for HIV, because that's a small step that we can do to really know our status and take steps in taking care of ourselves and our loved ones. And then the second one would be early education, especially for kids in impoverished areas, because it would be so wonderful if we could all have the same opportunities. So there are children that I work with in Manila who are from a very poor area, and because of that, they don't really have dreams. So imagine that their childhood or being a kid is not really given to them. So it would be nice to spread the word of education, because education is transformative. If you give a kid an education, that's something that can never be taken away from them.
Is there a lot of pressure upon you in order to continue the legacy of Miss Philippines?
There's always pressure with a Philippine sash, but you know what? It's not a pressure that makes me feel down. It's a pressure that makes me want to give my best every day.
All right. Thailand and the Philippines have a lot of things in common in terms of cultures and traditions. So just want to know that have you experienced kind of cultural shock during your stay here in Thailand?
Never. <laughs> I actually feel like I'm not far from home in the Philippines
Never? Yeah.
every time I've come here, because it's my fifth time in Thailand.
Oh, really?
I love Thailand.
Yeah.
I really do. And the love for food, the way the people are very kind and respectful. And also the way that the city is built. It feels very similar to Manila. So I don't feel like I've traveled far at all. <laughs>
What's your favorite food anyway? Thai food.
I love Thai milk tea. I love mango sticky rice pad thai, tom yum goong, and also the green mango from the vendors with the chili sauce. <laughs>
You slayed last night. So how do you think about your performance last night?
I'm really proud of myself. I really went out and had fun, and I just was so happy. I was so happy to be there, so happy to see the support and the audience, so happy to hear the cheers, and yeah, I'm grateful.
Thank you, Catriona.
เป็นไงบ้างครับกับ Catriona Gray คือสมศักดิ์ศรีสมตำแหน่งไหมคือจะบอกว่าเขาเป็นคนพูดเก่งมากเลยนะ อย่างตอนที่เราสัมภาษณ์เขาเนี่ยคือเราถามไปแค่ประโยคเดียวเขาตอบกลับมาแบบโอ้โห ไม่รู้กี่ประโยคต่อกี่ประโยค อย่างถามว่า advocacy คืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าเขามี2เลยนะ แล้วเขาก็ร่ายยาวมาเต็มไปหมดเลยว่าเขาทำอะไรบ้างยังไง ขยายความต่างๆนานาพูดเก่ง แล้วก็อย่างคำถามง่ายๆเขาก็สามารถเอาไปตีความไปตอบให้มันตีโจทย์แบบว่าเราตายไปเลย เช่นแบบว่า what's your favorite Thai food อย่างเงี้ยเนาะอาหารที่ชอบคืออาหารอะไร เขาก็ตอบมาเป็นทั่วๆไป blah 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 แต่เชื่อไหมไอ้คำตอบที่มันแบบเติมขึ้นมาแล้วมันได้ใจคนไทยทั้งประเทศเลยคือไอ้มะม่วงน้ำปลาหวาน แล้วเขาบอกว่าต้องซื้อจาก vendors ด้วยนะ ต้องซื้อจากแบบร้านข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมั่นใจเลยว่าไม่ใช่การคิดคำตอบแบบ ณหน้างานนี่คือการเตรียมการมาก่อน คิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมการของทีมงานของทุกๆคน มีการเตรียมการมาก่อนแน่นอน นี่คือการทำการบ้านไงพอเราทำการบ้านมาเราสามารถจะ slay every question ได้หมดเลย คือหมายความว่าจะแบบทุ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 บได้หมดเลยอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่อยากให้นางงามไทยเอาไปฝึกดูบ้างเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า ในวันนั้นนะครับได้คุยกับหลายคนไม่ว่าจะเป็นแคนาดา เวเนซุเอลา อะไรอีกอะออสเตรเลีย น้องนิ้งก็ได้คุยกับ เกือบทุกคนเลยนางงามนะครับ เราจะบอกว่าแคทริโอนาเนี่ย เอาจริงๆนะที่เราสัมภาษณ์วันนั้นคือตอบได้ดีที่สุด แล้วคือเรารู้เลยว่าเขามาแน่ๆ เขาไปถึง 3 คนสุดท้ายแน่ๆ ในใจตอนนั้นไม่คิดว่าเขาจะถึงมงนะ แต่คือรู้ว่าอีเนี่ยเก่ง แต่รู้สึกว่าเอ้ยเฮียฟิลิปปินส์จะมาชนะบ้านเราเหรอวะ มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้ ไม่อยากให้มันเป็น ใช้คำนี้ดีกว่า เราก็ไม่คิดว่าแคทมันจะได้ สุดท้ายมันก็ได้จริงๆ แต่ถามว่าไม่เกินความคาดหมาย เพราะว่า ตั้งแต่ได้คุยมาจากในงาน Press Junket เนี่ยคือรู้เลยว่านางมาแน่ๆ ครับ แล้วก็นอกจากแคทริโอนาเกรย์เนี่ยนะก็ได้คุยอีกหลายคนอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็มีได้คุยกับเดมี่ นะครับ ได้คุยกับสตีฟฮาร์วีนะครับ ก็คือสรุปนะประสบการณ์ของการเป็น media อยู่ในกอง MissUniverse เนี่ยก็สนุกดีแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีใครสนใจใครที่เป็นแฟนนางงามแล้วอยากจะทำอยากจะไปอย่างเงี้ยลองสมัครเข้าไปดูแล้วก็ลองไปใช้ความสามารถดูไอ้ประเภทที่ว่าสมัครเข้าไปเพราะอยากจะไปเป็นวงในอยากจะไปแบบคลุกวงในถ่ายรูปกับนางงามเนี่ยอย่านะ no no สมัครเข้าไปแล้วคุณอย่างน้อยคุณต้องพูดภาษาอังกฤษได้ อย่างน้อยคุณต้องทำข่าวได้ การที่เราเข้าไปเราต้องทำข่าวให้เขาเราต้องส่งรูปให้กับกอง MissUniverse ด้วย เพราะว่าเขาจะรู้นะว่าใครเป็นสื่อปลอมสื่อจริงเข้าใจปะเราไม่สามารถเข้าไปแล้วก็แบบ ไม่ทำงานอย่างเงี้ยไม่ได้ อยู่ดีๆแบบว่าอยากไปเพื่อที่ว่าเออฉันก็จะได้เข้าไปใกล้ชิดกับคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ถ้าเกิดจะไปเนี่ย สามารถส่งข้อความมาหาได้อะไรได้ สามารถบอก trick ได้นะครับ แล้วก็ สนุกดีการเข้าไป cover ในนั้นเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ในชีวิตเนาะอย่างปีมาริยาก็สนุกนะ แต่ปีมาริยาเนี่ยเสียดายที่ว่าไม่ได้เข้า press junket เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้รู้ถึงความสำคัญของมัน เรา cover ทุกกิจกรรมยกเว้น press junket ไม่อย่างนั้นเราจะเข้าไปสัมภาษณ์มาริยาเอาข่าวออกมาให้ได้ ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้ไปสัมมาริยาเนาะเออปีนั้นน่ะ ที่ลาสเวกัสก็สนุกมากนะครับ การจัดที่ลาสเวกัสเนี่ยเมืองสวย แล้วก็จัดเมืองไทยก็ดีเหมือนกัน สรุปว่าคือดิวได้ไปแค่ 2017-2018 ที่ไปดูสดๆ แล้วก็ไปดูถึงสถานที่จริง ปี 2019 ที่จัดที่แอตแลนตาไม่ได้ไปเพราะว่าประกาศช้ามากประกาศแบบว่าก่อนจะแข่งแค่ประมาณแค่เดือนเดียวก็เลยแบบว่าเตรียมตัวไม่ทันนะครับ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินเอยอะไรเอยมันก็ราคาสูงมากไปแล้ว อย่างดิวเนี้ยดิวไปดูมาหลายสองครั้งเนี่ยไม่ถึงไม่ใช่หลายครั้งสองครั้งเนี่ยก็พอจะรู้ว่าราคาค่าใช้จ่ายงบประมาณในการไปดู MissUniverse เนี่ยมันเท่าไหร่ ทีนี้พอเป็นแอตแลนตาเนี่ยแพงมาก 2 คือประกาศช้า แล้วช่วงนั้นคือแบบว่ามีแฟนคบกับแฟน คนปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ตอนนั้นก็เลยคิดว่าเออไปเที่ยวกับแฟนดีกว่า เพราะเราวางแผนว่าจะไปเที่ยวปลายปีกัน แต่เราบอกกันว่าขอดู MissUniverse ก่อนว่าจัดประกวดเมื่อไหร่ ถ้าเกิดสมมติว่า MissUniverse ประกาศแล้วเนี่ย ขอไป MissUniverse แต่ทีนี้ MissUniverse มันประกาศช้ามาก ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าประกาศช้าอย่างเงี้ยเราไม่รอแล้ว เราก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินไปกับแฟน ไปเที่ยวที่โตเกียวกับแฟนไปญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็เลยอดไปดู 2019 ไม่ได้ไปเชียร์ฟ้าใสนะครับ ก็คือให้พี่อาร์ตช่อง Arty Universe ที่เป็น แอดมินเพจ Pageant Insiders คือดิวก็เป็นหนึ่งในทีมงานของแอดมิน Pageant Insiders นะครับ ถ้าเกิดสมมติใครอยากจะติดตามข่าวสารนางงาม ติดตามการประกวด MissUniverse แบบเกาะติดอย่างเงี้ยให้เข้าไปที่เพจ Pageant Insiders ได้เลย เพราะว่าเพจของเราเนี่ยตามติดการประกวด MissUniverse อย่างที่ผ่านมาปี 2019 น้องฟ้าใสเนี่ยพี่อาร์ตก็ไป cover ตลอดการแข่งขันไลฟ์สดให้ดูถ่ายภาพสดๆ มาให้ดูตลอดเวลานะครับ ซึ่งพี่อาร์ตก็ทำ YouTube ด้วยช่อง Arty Universe ก็คือฝากไป subscribe พี่อาร์ตด้วย แล้วก็ฝาก follow ฝากไลค์เพจ Pageant Insiders ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ฝาก subscribe ช่องของ DewChatchai ด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดชอบนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับนางงามเนี่ยมันมีคนดูมากขึ้นอย่างเงี้ยอาจจะพูดบ่อยๆ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนชมก็ไม่เป็นไรนะ ยังไงก็ทำต่ออยู่ดี เพราะว่ามีความรู้สึกว่าชอบทำ YouTube อะเออ ยังไงก็ฝาก subscribe ช่อง DewChatchai ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับเนี่ยแหละคร่าวๆการสัมภาษณ์ต่างๆเนาะของ Press Junket ถ้าเกิดสมมติใครสนใจยังไงก็ติดต่อมาก็ได้ เดี๋ยวบอกเคล็ดลับในการสมัครเป็นสื่อให้เนาะฝาก subscribe ช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย